กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนู แกงจืดไข่น้ำ มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ กระเทียม ผักกาดกระป๋อง ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ใส่พริกไทยลงไปในครกก่อนเลยค่ะ ปอกเปลือกกระเทียมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในครกค่ะ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปทอดค่ะ เราก็จะทอดไข่ปกติเลยนะคะ เหมือนกับที่เราทอดไข่เจียวเลยค่ะ เมื่อเริ่มสุกนะคะ เราก็กลับด้านเขาให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตะหลิวนะคะ หั่นเขาให้เรียบร้อยเลยค่ะ นำไข่ไปพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ นำผักกาดกระป๋องนะคะมาหั่นสไลด์แบบนี้ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่ผักกาดกระป๋องลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ไข่เจียวลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ